ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่คลิปนี้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนแล้วก็เสียงเกมดังไป แล้วก็เสียงผมไม่ดีนะครับ อืม เอ้ยเดี๋ยวนะ หากล้องไม่เจอเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่งให้มันตรงก่อนให้มันตรงก่อนอ่ะโอเคสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม Laphael นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on Plants ปะทะซอมบี้นะครับผมก็คือรีวิวแล้วก็แจกไปด้วยใต้คลิปเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับผมผมก็จะรีวิวให้ดูก่อนละกันนะครับผมใครที่พร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและถ้าใครพร้อมก็ไปดูกันเลย โอเคครับผมอย่างแรกเลยที่เราจะ มารีวิวนั่นก็คือพวกอุปกรณ์ที่เราจะได้มาจาก add-on ตัวนี้นะครับผมนั่นก็จะเป็นอ่าชุดอ่ะพวกนี้อันนี้จะเป็นชุดของไอ้ซอมบี้ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟุตบอลอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยก็ที่มันเขียนฟุตบอลอ่ะไอ้อะไรนะอเมริกันฟุตบอลปะ นะครับผมแล้วก็มีเป็น cone helmet อ่าแล้วก็ bucket helmet นะครับผมอ่าเดี๋ยวเอาออกมาให้หมดเลยแล้วกันอย่างแรกเลยก็มาดูที่ชุดก่อนเลยชุดนี้ใส่ได้จริงนะครับนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูเอ้ยอันนี้ผมก็เอามาใส่เล่นๆนี่ใส่ได้จริงนะครับผมก็เท่ไป ครับเท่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 เลยต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวกนี่หมวกโคนหรือว่าหมวกไอ้กรวยจราจรนั่นเองนะครับที่ซอมบี้ตัวหนึ่งก็จะมีใส่เหมือนกันนะโอเคอย่างต่อไปก็จะเป็น bucket helmet นะครับนี่โอ้โหแต่มาใส่จริงๆอันนี้นี่ใหญ่ <laughs> ใหญ่กว่าปกติอย่างนั้นก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็น plant shovel นะครับก็เอาไว้เอ่อ เอาไว้เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนี่ครับสมมติเราเอาไอ้ตัวนี้วางใช่ไหมนี่เราวางแล้วเราก็ใช้เจ้า plant shovel นะครับปักทีเดียวพอนะครับผมคือถ้าเราตีอ่ะ เออไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดแป๊บนึงนะ คือถ้าเราตีธรรมดานะครับหรือว่าใช้ดาบอ่ะ มันต้องหลายทีนะ เดี๋ยวใช้ดาบนี่ก็ได้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยไหมทีเดียวไม่ไม่ตายครับนี่ต้องสองทีแต่ถ้าเราใช้ plant shovel นะครับก็คือทีเดียวเลย นะครับกับทุกพืชนี่ทีเดียวหมดเลยนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ plant shovel นะครับผมอ่ะต่อไปจะเป็นอะไร watering อ่าอันนี้อะไร watering can นะครับอันนี้ผมยังไม่เคยลองนะก็เดี๋ยวไปลองตอนทดสอบต้นไม้แล้วกันต่อไปจะเป็น sun นะครับนั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็จะรู้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมีอ่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเพราะว่าอุ้ย เอาเฮ้ยหาย เอา หายไปไหนวะเพราะว่ามัน <laughs> เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเอาไปใช้ในการ เอ่อซื้อพวกพืชนะครับ ต่อไปจะเป็น Plank Plane นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เอาไปใช้อะไรได้นะ ต่อไปจะเป็น flower pot นะครับ หรือว่ากระถางที่เอาไว้วางพวก plant นะครับ หรือพืชนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็น Spawn Plant Shop นะครับ นั่นก็คือเป็นตู้นี่ เป็นตู้อย่างนี้เลย เป็นตู้ที่เอาไว้ซื้อพวกเอ่อพวกพืชนะครับ กด trade นะครับ แล้วก็นี่เลยเราก็ใช้เจ้า sun เนี่ยเพื่อแลกกับพืชนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแลกให้ดู นี่อย่างเราจะเอานี่ใช่ไหม sunflower นี่ก็ใช้ sun สองอันนะครับผมก็มีเยอะเลยเห็นไหมแล้วก็มีเป็นเลเวลด้วยเลเวลสองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ อืม นี่ก็แลกได้เยอะเลย ไอตัวนี้ใช้ได้หกใช้ใช้หกอ่าตัวนี้ใช้เจ็ดนะครับผมมีเท่าไหร่ก็แลกไปนะครับอ่าประมาณนี้สำหรับเจ้าอ่าอะไรนะ Spawn Plant Shop นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับอุปกรณ์ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้ว อย่างต่อไปนะครับผม <coughs> ก็จะเป็นนี่เลย ถึงตัวพระเอกของเราเออเดี๋ยวนะ ลืมแป๊บหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นพวกพืช <coughs> นะครับ <coughs> โอ้ย <laughs> เสียงเสียงหายนะครับ นี่ต่อไปก็จะเป็นพวกพืชนะอ่ะเดี๋ยวออกมาให้ดูเลย อ่า เดี๋ยวนะเอา plant shovel มาด้วยดีกว่า ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น sunflower packet นะครับ หรือว่าเจ้า อ่า อะไรนะ ดอกทานตะวันนั่นเอง <coughs> โอ้ย เสียงหาย ขออภัยนะครับ เสียงหาย <coughs> เหนื่อยด้วย <coughs> โอ้ย นะครับสำหรับเจ้า plant shovel นะครับ มันก็จะ drop เป็น sun ได้นะอ่ะเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็ต่อไปจะเป็น twin sunflower packet นะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ เป็น sunflower ที่มีสองแฉกนั่นเอง ก็คือ twin เป็นแฝดนั่นเอง เฮ้ยอย่าไปยุ่งดิ แล้วเมื่อไหร่พวกเองจะ drop sun กันเนี่ยอ่ะนี่นี่นี่เมื่อไหร่ที่มันจะ drop sun นะครับ มันจะเรืองแสงแล้วก็ drop ออกมานี่ นี่ก็เก็บไป ก็ได้มาหนึ่งอันแล้วนี่ครับสำหรับ twin น่าจะรออีกหน่อยนะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็น Pea Shooter Packet นะครับ หรือว่าถั่วนั่นเอง ใช่ไหมโอ้นั่นยิงแล้วยังไม่ทันอะไรเลย <coughs> จะให้มันเรียกว่าอะไรดีนะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเกมนี้นะอ่ะนี่ไง นี่ไหมมันก็จะ drop มาเป็น Sunflower สองอันนะครับ อืม ซึ่งเจ้าไออะไรนะ Pea Shooter นะครับ มันก็เป็นตัวพื้นฐานของเกมเลย มันก็คือจะยิงพวกมอน คือคือไม่ใช่แค่อ่าซอมบี้หรือว่ามอนที่มันแบบว่ามาจาก add-on มันก็ยิงพวกเห็นไหมเมื่อกี้มันก็ยิง slime นะครับ อืม ก็เอาไปใช้ในการเอาชีวิตรอดได้เหมือนกันนะ เอาไปเล่น Survival ก็ชิวๆครับ อย่างต่อไปจะเป็นอันนี้อ่าจะเป็นสองหน้านะครับ หน้าธรรมดากับหน้าโกรธซึ่งข้อดีของมันเลยคือมันจะยิงทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับ อย่างสมมติมีซอมบี้ที่มาจากข้างหลังด้วย มันก็จะสามารถยิงจากข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าด้วยพร้อมกัน ซึ่งมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปจะเป็น Tree Peter Packet นะครับ ตัวนี้จะเป็นสามหัวนะครับ หรือว่าเรียก Hydra ก็ได้ ผมจะเรียกว่า Hydra แล้วกัน นี่มันก็จะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะยิงเป็นสามอืม สามอะไรนะ สามสามสามเม็ดอะเรียกว่าเม็ดแล้วกันผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ต่อไปจะเป็น Gatling Pea หรือว่าจะเป็น ตัวยิงที่มันแบบว่ารัวขึ้นนะครับผมนี่นี่เห็นไหมยิงรัวมากยิงปับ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 ไปเลย ตัวไปจะเป็นวอลนัทหรือว่า เป็นถั่วใช่ไหม วอลนัทนี่มันถั่วหรืออะไรวะ น่าจะนะผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละต่อไปจะเป็น Tall nut นั่นก็คือเป็นวอลนัทที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมโอ้โห อันตัวอันนี้ตัวมันสูงกว่าผมอีกนะเนี่ยใช่ไหมตัวสูงกว่าอีกนะอืมซึ่งหน้าตามันก็จะต่างกัน แล้วก็ขนาดนะครับตัวนี้จะยิ้มตัวนี้จะ บึ้งตึงนะครับผมอ๋อตัวต่อไปก็จะเป็น potato เป็น potato นะครับเป็น มันฝรั่งระเบิด อันนี้คงต้องรอนะครับเพราะว่ามันก็ อ่า <laughs> มันก็มันต้องรอขึ้นมาจากดินเนี่ยครับอ่าระหว่างนี้แล้วก็ตัวต่อไปแล้วกันตัวต่อไปจะเป็น Skelly Shroom Packet เป็นเห็ดหรือเปล่าอ่าใช่เป็นเห็ดนะครับผมซึ่งถ้าเป็นตอนเช้ามันก็จะหลับนะครับแต่ถ้าเป็นกลางคืนมันจะตื่นขึ้นมาอ่าเดี๋ยวผมปรับเวลาให้ดูนี่มันก็จะตื่นแล้วแล้วมันก็จะยิงมอนนี่ยิงใช่ไหม นะครับตัวนี้สำหรับ map ตอนกลางคืนนะด่านตอนกลางคืนก็มึงนอนต่อไปนั่นแหละโอเคตัวต่อไปจะเป็นกลูมอ่าชูมนะครับเป็น เห็ดหลายแฉกนะครับหลับอีกแล้วแฮะต้องให้มันเช้าก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเช้าก่อนนะเอ้ยมืดก่อนเห็นไหมมันก็จะยิงเป็นหลายแฉกครับเป็นฟองสบู่นะถ้าเป็นในเกมก็เป็นฟองสบู่ในนี้ก็เป็นฟองสบู่มั้ง อืมนี่โอ้โหหน้าตาโง่มาก ดูหน้าตามันดีโง่กว่าเดิมอีกอ่ะตัวต่อไปจะเป็น Blower Package หรือว่าจะเป็นใบพัดนะครับตัวใบพัด พัดอะไรอะ ตัวใบพัดนี่ก็เอาเอ้าหายไปแล้ว ตัวใบ ตัวใบพัดนี้นะครับก็จะเอาไว้พัดตัวที่แบบว่าเป็นซอมบี้ประเภทที่มันบินนะครับเดี๋ยวนะแล้วมันหายไปไหนอะ อ๋อมันใช้แค่แป๊บเดียวเสียนะคือวางปุ๊บมันจะใช้ skill เลยโอเคประมาณนี้แล้วกันตัวต่อไปจะเป็น Star Fruit หรือว่าปลาดาว ตามนั้น ซึ่งมันก็จะยิงเป็นห้าแฉก ซึ่งตัวนี้ก็ ดีมาก นี่มันก็จะยิงเป็นห้าแฉกปุ๊บ ปุ๊บโอ้ดีมากดีมาก ตัวต่อไปจะเป็น Gold Magnet หรือว่าเป็นแม่เหล็กนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ อ่าเป็นตัวที่ดีนะครับเพราะว่ามันสามารถดึงมันดูดพวกที่เป็นซอมบี้ที่ใช้พวกโลหะหรือเหล็กนะครับอย่าง กระป๋องกระป๋องที่มันหัวสวมหัวหรือว่าจะเป็นอะไรที่บังหน้านะครับประมาณนั้นตัวต่อไปเป็น Winter Melon หรือว่าเป็น เมลอนที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งตัวนี้ก็มีข้อดีนะครับนั่นก็คือจะทำให้พวกมอนเนี่ยมันจะติด slow นะครับผมตัวต่อไปจะเป็น อ่าแคคอ๋อเชื่อนี่ครับแคคตัสก็จะเป็น อ่าอะไรนะเป็นอะไรนะกระบองเพชรนะครับเป็นเป็นกระบองเพชรนะเดี๋ยวนะโอเคเป็นกระบองเพชรนะครับซึ่งตัวนี้ข้อดีเลยก็คือจะเป็นอ่าพวกประเภทที่บินที่ใช้ลูกโป่งนะครับซึ่งตัวนี้ถ้ายิงลูกโป่งก็จะแตกทันทีนะครับก็เป็นตัวที่แก้ทางตัวลูกโป่งนะครับโอ้หมดแล้วตัวต่อไปเลยซึ่ง add-on นี้มันดีจริงๆนะเออมันใช้ได้จริงมันใช้ได้ผลจริงแล้วก็ ไม่ fake นะครับไม่ fake นะ อันนี้คือตัวอะไรวะเนี่ย Umbrella เหรอมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมผมไม่มีข้อมูลตัวนี้เลยตัวต่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวตัวนี้มัน เดี๋ยวนะถ้าวางแล้ว โอเค อย่าให้มันตื่นก็พอตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวตำนานเลย ตัวบึ้มบ้านนะครับตัวบึ้มบ้านเลยเรียกว่าตัวบึ้มบึ้มเป็นเป็นอ่าพืชที่เป็นประเภทระเบิดแบบ ทีเดียวหายนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นไฮโปรเหรอ ไฮโนเหรอเรียกไม่ถูกอ่ะเป็นเห็ดนะครับเป็นประเภทเห็ดที่ เอาไว้เอ่ออะไรนะสะกดจิตพวกซอมบี้นะครับให้เป็นฝ่ายเดียวกับเราซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีมากต่อไปจะเป็นพราบ พาบ ตัวนี้จะเป็น เห็ดธรรมดานะครับผมก็ต้องใช้ตอนกลางคืนเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ก็ยิงเป็นเม็ดเหมือนตัวนู่นแค่ตัวเล็กกว่าตัวต่อไปจะเป็น pumpkin ใช่แล้วครับ pumpkin ซึ่งตัวเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ ซึ่ง pumpkin นี่ผมรู้สึกว่ามันต้องใส่ ต้องเอาพืชมาใส่ในตัวมันนะถ้าจะไม่ผิดนะครับมันก็คือเหมือนเป็นโล่ป้องกันอีกชั้นหนึ่งให้กับพวกพวกเนี้ยพวกพืชที่เอาไว้ยิงนะครับหรือว่าตัวอื่นก็ได้มันจะต่างกับบอลนั้นนะอืมไปจะเป็นอะไรอะ cabbage อันนี้กระหล่ำปีปะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นกระหล่ำปีอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็นการปากระหล่ำปีไปเป็นแนว วิธีโค้งนะครับ ตัวโอ้โหอันนี้เขาทำสมจริงว่ะ ตัวต่อไปจะเป็นสควอชสควอชสควอชเหรอสควอชช่างมันเถอะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่หน้าตาบึ้งตึงแล้วก็ น่ากลัวเพราะว่ามันตัวหนักมากครับผม skill ของมันเลยก็คือเมื่อซอมบี้เข้าใกล้มันนะครับมันก็จะ โดดทับเลยแบบปุ้มเลยตัวต่อไปจะเป็น Ice Room Packet อันนี้อะไรอ๋อเป็นเห็ดที่เดี๋ยวนะมันเป็นเห็ดตัวเนี่ยมันเป็นเห็ดที่เอาไว้แช่แข็งครับเมื่อเราไอ้นี่ เมื่อเราแบบว่า วางลงไปนะครับมันจะแช่แข็งทั้ง map เลยนะครับถ้าจะไม่ผิดเออโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วอุ้ยเยอะว่ะ โอ้คลิปนี้ยาวแน่เลยกูว่า ตัวต่อไปจะเป็น Magnet Shroom หรือว่าเป็นเห็ด เดี๋ยวนะมันต่างกับตรงตัวนู้นยังไงวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตรงนู้นมันอะไรวุ่นวายจังวะเนี่ย น่าจะเป็นตัวที่ใช้ตอนกลางคืนนะ อืม แต่เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ skill เดียวกันแหละ ตัวต่อไปจะเป็น Spike Beat หรือว่าเป็นตัวหนามหนิง ซึ่งเมื่อซอมบี้เดินเข้าไปนะครับ มันก็จะโดนหนามทิ่มแล้วอยู่อยู่อย่างนั้นนะครับผมต่อไปจะเป็น Sun Shroom หรือว่าเห็ดแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเห็ดตัวนี้ก็เหมือนเจ้า Sunflower นะครับ มันก็จะ ให้อะไรนะแสงอาทิตย์นะครับในเวลากลางคืนกูก็งงเหมือนกันได้ได้ไง <laughs> ตัวต่อไปจะเป็น Torchwood หรือว่าเป็นตัวไม้ ที่หัวร้อน นะครับ อืม ซึ่งตัวนี้เอาไว้ combo กับพวกยิงพวกนี้นะ อืม พวกถั่วพวกเนี้ย ยิงออกไปนะครับ ปกติมันจะยิงเป็นถั่วออกมาใช่ไหมเป็นตัวธรรมดา ถั่วหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อยิงผ่านไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะทำให้ถั่วนั้นมันกลายเป็นไฟเว้ย เออ มันเหมือนการเป็น เป็นการคูณ damage เข้าไปอีกอะต่อไปจะเป็น Snow Pea อ่าหรือว่าจะเป็นคล้ายๆ พวกถั่วพวกนั้นนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น skill ที่แช่แข็งได้นะครับก็นั่นก็เป็นข้อดีเหมือนกัน ตัวต่อไปจะเป็น Plantain หรือว่าเป็น พืชที่เป็นตะเกียงแสงอาทิตย์เอ้ยมันแสงอาทิตย์หรือเปล่ากูไม่รู้ แต่ว่าเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะช่วงหนึ่ง ตัวต่อไปจะเป็นอ๋อ Kernel Paul what the อ๋อ ข้าวโพด ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้นะครับ เมื่อยิงข้าวโพดออกไป มันก็จะเป็นข้าวโพดธรรมดาเม็ดๆธรรมดาใช่ไหมแต่เมื่อถึง skill ของมันเนี่ยยิงไปเรื่อยๆ มันจะเป็น ข้าวโพดเหนียวๆหรือว่าเรียกก็เนยกูก็ไม่แน่ใจ ซึ่งมันจะทำให้ซอมบี้นะครับติด stun หรือว่าเดินไม่ได้ช่วงหนึ่งนะ ตัวต่อไปเดี๋ยวนะตัวนี้มันจะชิบหายไหมวะ เดี๋ยวนะผมขอลองที่อื่นก่อน อ่ะตัวต่อไป นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นจาลาพีโนหรือว่าจะเป็นพริกนะครับ ที่เมื่อวางลงไปมันจะ ระเบิดกลายเป็นไฟทางยาวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปเอ่อโอเคเดี๋ยวนะ คอมเปอร์คอมเปอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเนี่ยที่เรียกได้ว่าแดกอย่างเดียว <laughs> นะครับ แดกอย่างเดียวนะครับ กินก็คือกินซอมบี้อย่างเดียวนั่นแหละเออพูดง่ายๆต่อไปจะเป็นเมลอน โอ้ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว ไอ้น้ำแข็งนะครับ เออ ไอตัวน้ำแข็งจะแช่แข็งใช่ไหมแต่นี่ไม่แช่แข็งนะครับ มันก็เป็นเมลอนธรรมดา ตัวต่อไป อ๋อ Imitator ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ อ่า ประมาณนี้ <laughs> แม่เหมือนรู้เลย คัดลอกให้ดูเลยเนี่ย โอเค มันก็จะเป็นตัว Copy นั่นแหละครับ เรียกว่าเป็นตัวเลียนแบบนั่นแหละ ตัวต่อไปเป็นชื่ออะไรเนี่ย เมมาริโกเหรอ อ๋อตัวนี้เป็น ดอกไม้พิเศษนะครับ ที่วางลงไปมันจะให้เงินที่เป็นเหรียญในเกมนะมันไม่ใช่ไม่ใช่แสงอาทิตย์นะ มันจะเป็นเหรียญในเกมนะครับซึ่งเหรียญในเกมก็เอาไปแลกอะไรก็ว่ากันไปนี่ขอผมตัวต่อไปจะเป็น Spiker Rock เหรอ โอ้ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับไอ้หนามตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหล็กซึ่งน่าจะมีความแรงกว่านะถ้าจะไม่ผิดน่าก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วแหละอืมดูดิดูหน้าตามันดิ <laughs> ตัวต่อไป Repeater นี่ตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวยิงแบบ double ไป คือมันจะคล้ายๆกับไอตัวนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับตัวนี้แต่ว่ามันจะยิงแบบ โป๊ะโป๊ะนะครับมันไม่ได้ยิงโป๊ะ โป๊ะโป๊ะไม่ใช่นะอันนี้ยิงโป๊ะโป๊ะ แล้วก็โป๊ะโป๊ะนะครับก็คือยิงเป็นสองครั้งนั่นเองต่อไปเป็นโอ้ cherry bomb เดี๋ยว อันนี้อันนี้ออกห่างหน่อย cherry bomb นะครับซึ่งเมื่อเรากดใช้เลยมันก็จะระเบิดเลย บึ้มอย่างนี้โอ้ยเฮ้ยขึ้น power ด้วยเหรอคืออะไรวะเมื่อกี้เห็นไม่ทัน เอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ add-on นี้ นะครับมันก็จะเป็นการระเบิดเลยระเบิดรอบด้านเลยเป็นรัศมีวงกลม รัศมีวงกลมตัวต่อไปจะเป็น Foam Shroom นี่เห็ดแบบไหนอ่ะ อ๋อเห็ดแบบฟองสบู่นะครับคล้ายๆกับตัว ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้มันได้หลายทางใช่ไหมยิงได้หลายทางแต่นี้ยิงได้ทางเดียวนะครับอืมเป็นฟองสบู่ ซึ่งมันก็จะพัดพวกซอมบี้ได้นิดหน่อยนะครับผม โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงล็อตสุดท้ายแล้วโอ้ยแทบแย่เนี่ยกู โอเค เฮ้ย <laughs> ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับหลุมศพเดี๋ยวผมทำให้ดูมีหลุมศพพอดีตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่เอาไว้เฉพาะเจาะจงเลยโดยเฉพาะนะครับซึ่งหลุมศพนะครับถ้าเป็นในเกมเนี่ยมันจะเรียกพวกซอมบี้ออกมาจากหลุมศพนะครับวิธีแก้ทางซอมบี้ไม่ให้ขึ้นจากหลุมศพก็คือใช้ตัวนี้ นี่ ทำอย่างนี้เลย ได้เหล็กมาด้วย นะครับนี่ก็ประมาณนี้ก็คือมันจะกินหลุมศพเข้าไปนะครับนั่นจะทำให้ซอมบี้ไม่เกิดนะครับผมตัวต่อไปจะเป็น Coffee Bean หรือว่าเป็นกาแฟนะครับซึ่งเมื่อเราก็ใช้ เดี๋ยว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  กดใช้ปุ๊บนี่ มันก็จะตื่น มันก็จะทำให้พวกที่หลับเนี่ยมันตื่นนะครับนี่เดี๋ยวลองตัวนี้ อ่ะตื่นแล้วนะครับผมเอาล่ะเมื่อโอ้ย ต้องลองไกลๆแล้วพี่เอ้ย เอ้ยผมอยากลองว่ะอย่าเพิ่งดีกว่า ไว้ลองตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับอืม <laughs> อยากรู้จริงๆเลยตัวต่อไปจะเป็นอ๋อ แพ็กเกจอันนี้เอาไว้ใช้ในน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอืม เดี๋ยวเขาลองอันนี้ก็ใช้อ๋อไอ้พวกนี้ใช้ในน้ำหมดเลยเอ่อ must be plant in water เนี่ย เป็นตัวที่ใช้ได้แค่ในน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน Garlic Packet ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวกระเทียมนะครับ ก็คือซอมบี้จะรังเกียจ ซอมบี้จะรังเกียจแก <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไอ้พวกตัวน้ำเลยดีกว่าเนาะขุดเอ่อตัวไหนนะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวางแล้วมันก็จะเป็นตัวที่เหมือนแมวเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่มันจะเป็นยิงยิงเป็นหนามเนาะ ก็คล้ายๆกับตัวกระบองเพชรนะครับ มันจะแก้ทางไอ้พวกซอมบี้ที่มันเป็นลูกโป่งนะครับลอยอยู่บนลูกโป่งนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น Tangle Ship Packet จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะสาหร่ายเหรอ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันที่อยู่ในน้ำ skill ของมันก็คือ เอ่อ เมื่อซอมบี้อยู่ใกล้ๆมันนะครับ มันจะดึงซอมบี้ลงไปแบบ one shot เลยนะครับ ซอมบี้ธรรมดานะ คล้ายๆกับไอตัวที่มันแดกเนี่ย เออ คล้ายๆกับตัวนี้นะครับ อืม คล้ายๆกันเลย โอเค ตัวต่อไปจะเป็น อันนี้ก็ชื่ออะไรอะซีชูม เป็นเห็ดทะเล เห็ดน้ำนะครับผม ก็ซึ่งคล้ายๆกับเห็ดธรรมดาแหละ แต่แค่อยู่ในน้ำ อืม แค่นั้นแหละ <laughs> ตัวต่อไปเป็น อันนี้เป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นอะไรนะ ใบบัว ซึ่งมันทำอะไรได้วะเนี่ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ อืม ไม่แน่ใจ ทุกคนต้องลองเอาไปใช้เองนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ หมดแล้วนี่ ใช่ไหมโอ้ หมดแล้ว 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 โอเค ก็หมดกันไปนะครับสำหรับ เออ เยอะจริงๆ นี่แค่ นี่แค่พืชนะที่ยังเหลือซอมบี้ก็โอ้กูตายนะครับผมโอ้ย ซึ่งแต่ละตัวก็มี skill ที่ต่างกันไปนะครับผม ถึงเวลาซอมบี้ละ โอเค ออกมาเลย ตัวแรกนะครับ Screen Door หรือว่าซอมบี้ประตูถือประตู นี่นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้ที่ถือประตูที่มันจะคล้ายๆโล่นั่นแหละครับ อืม ประมาณนั้น เป็นตัวป้องกัน เป็นตัวแท้งระดับหนึ่ง ซึ่งก็ถึกมาก ถึกจริงๆนะเนี่ย ที่ผมใช้ดาบอะไรนะ Netherite เลยนะ โอเค ตัวต่อไปเป็น flag zombie เอ้ย flag zombie หรือว่าเป็นซอมบี้ที่ถือธงนะครับ ถ้าเป็นในเกม Plants versus. Zombies ก็จะเป็นซอมบี้ที่แบบว่า เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเปิดเปิดศึกอ่ะ เออ ผมก็เล่นไม่ถูกเหมือนกัน Backup Dancer Zombie นะครับ หรือซอมบี้นักเต้นนั่นเอง ซึ่งเป็นลูกน้องของ Dancer Zombie นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเป็นซอมบี้ธรรมดานั่นแหละ ตัวตัวต่อไปเป็น Dancing Zombie นะครับป้ามซอมบี้ตัวนี้นะครับก็จะเสกเจ้า Backup Zombie Backup Dancer นะครับซอมบี้มา อาจจะทำให้ดูแล้วกัน Dancing Zombie ม่วงไปนะครับ นี่นะครับมันก็จะเสกออกมา แล้วก็โดนพืชกูฆ่าตายโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ตายตายโอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้วเออโอ้ย ตัวต่อไปจะเป็นซอมบี้ อันนี้เป็นซอมบี้ธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไร ธรรมดาธรรมดาเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ฆ่าทิ้งไป ปังปัง ต่อไปจะเป็น Jack in the Box หรือว่าซอมบี้ตัวตลก เรียกงี้ได้หรือเปล่า ซอมบี้อะไร Jack in the Box อะ ก็คือซอมบี้ที่ถือกล่อง Jack in the Box นั่นแหละครับ ตัวต่อไปจะเป็นฟุตบอลซอมบี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้ใส่ชุดอเมริกันฟุตบอล ซึ่ง speed ก็จะไวกว่าซอมบี้ธรรมดานะครับ แล้วก็ถึกกว่านี่ไหม อืม หลายทีเลยก็จะตายนะครับ ตึกตึกตึกตัวนี้เป็นตัวแทงระดับหนึ่งเลย ตัวต่อไป Ducky Tube Zombie อันนี้คืออะไรจำไม่ได้ โอ้ เป็นซอมบี้ที่ใส่ห่วงยางเป็ดนะครับ ก็ไม่มีอะไร เป็นตัวที่เป็นซอมบี้ที่เอาไว้ใช้ map แบบว่าไอ้เนี่ยนะ ที่เป็นน้ำนะครับ ต่อไปเป็น Conehead เหรอ อ๋อ ซอมบี้คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ แต่เป็นใส่หมวกกลวย ใส่กรวยที่หัวนั่นเอง แล้วก็มีเป็ดนะครับ โอ้ยฆ่าแล้ว drop ด้วยแฮะ ตัวต่อไปเป็นโปโกะเหรอ โอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ อีสปริง ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันอะนะครับ ตัวนี้ก็จะกระโดดข้ามได้นะ ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปจะเป็น newspaper zombie หรือว่าซอมบี้ถือ ถือหนังสือพิมพ์นะครับ ซึ่งเมื่อซอมบี้ตัวนี้นะครับ โดนยิงแล้วไอ้ newspaper หรือว่าหนังสือพิมพ์มัน มัน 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 มันพังใช่ไหม มัน มันขาด มันเละเทะหมดนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะกดแล้วเพิ่มความไว ไวแบบไวมากๆครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน นี่ยิงไป หนังสือพิมพ์แตกแล้ว นี่ไวมาก ไวมาก โอ้โห มาถึงตัวแล้ว เห็นไหม โคตรไวนะครับ เป็นตัวที่ไวมากมาก ต่อไปจะเป็น โปร เดี๋ยวนะ จะมืด โพ โพวอลติ้งซอมบี้เหรอ วอลติ้งซอมบี้ ตัว เอ่อ ซอมบี้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้นักกีฬาที่แบบว่า ไอ้ใช้ไม้ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ตัวใช้ไม้นะครับ ที่จะเอาไว้กระโดดข้ามนะครับผม เออ สามารถกระโดดข้ามไอ้ตัวถั่วยักษ์ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อไปจะเป็น โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า Bucket Head นะครับ โอ้ย Bucket Head Bucket Head ชื่อเต็มชื่ออะไร Ducky Tube Zombie นะครับ ผมก็เป็นซอมบี้ใส่หมวกกระป๋อง แล้วก็เป็ดนะครับ อืม ก็จะคือถึกนั่นแหละ อืม ค่ะ โอ้ ถึก ถึก โอ้ ถึกมาก ถึกมาก ต่อไปจะเป็น Dolphin Rider นะครับ หรือว่าซอมบี้ที่ขี่โลมานั่นเอง ซึ่งซอมบี้ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้กับ map น้ำนั่นเอง ซึ่งเมื่อถึงน้ำนะครับ มันก็จะขี่ลงมาแล้วก็ไวมากนะครับ เมื่ออยู่ในน้ำนะ ต่อไปจะเป็น Digger Zombie หรือซอมบี้นักขุดนะครับ ที่แปดลูกค้าแต่อ๋อได้ได้ได้ ซึ่งซอมบี้ตัวนี้ก็มันก็จะขุดได้นะครับ มันก็อยู่ใต้ดินจนกว่าจะถึงตัวของพวกพืชนะครับ นี่เดี๋ยวทำให้ดู เอ่อ นี่นี่ วางไว้ตรงนี้ เห็นไหม อยู่ใต้ดิน พวกพืชมองไม่เห็น แล้วก็แดก แล้วก็เดิน เอื้อตายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลอยได้ดี หลอยได้ดีอยู่ เออ ต่อไปถึงไหนแล้ว อ่ะ ถึงนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค พอดีเลย ตัวต่อไปจะเป็นคาทับขอคาทอโอ้คาทาเพาคาทาเพาโอเคคาทาเพาซอมบี้นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้ที่ขี่รถอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก ซึ่งมันก็จะทำการยิงแตงโมหรือเปล่า คือในเกมมันเป็นแตงโมไม่ใช่เหรอวะทำไมในนี้มันเหมือนอะไรวะเนี่ย เออ เออ <laughs> ใช่ไหมนะครับผม มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยรถ อุ้ย โห มันจะเคลื่อนที่ด้วยรถนะครับ แล้วก็ยิงแตงโม สร้างความเสียหายแก่พืชเรานะครับผม ก็เป็นตัวที่น่าอึดอัดมาก <laughs> ตัวต่อไปจะเป็นเอ่ออิมเหรออ๋อเป็นซอมบี้เด็ก เป็นซอมบี้วิ่งไวเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร Snorkels อ๋อ Snorkel นะครับ เป็นซอมบี้ที่ว่ายน้ำได้นะครับ รู้สึกว่าจะดำน้ำได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ ข้าวไปสิ ตัวต่อไปจะเป็น Flank Ducky Tube นะครับ ก็เป็นซอมบี้ที่ถือป้าย ไม่ใช่ถือป้ายดิ ถือธงนะครับ แล้วก็เป็ด ก็คือเป็นเอาไว้สำหรับแมปน้ำนั่นเอง อืม ตัวต่อไปจะเป็นถึงไหนละ Ladder Ladder อ๋อ เป็นซอมบี้ Ladder ซอมบี้นะครับ เป็นซอมบี้ที่ อุ้ย damage เอ้ย ไม่ใช่ damage speed ได้อยู่นะ เป็นซอมบี้ที่ถือบันไดนะครับ แล้วก็จะวางข้ามพวกวอลนัทได้นะครับ ผมอาจจะทำให้ดูเอ่ออันนี้นี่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 นะครับ ไม่ทันได้วางเวนเลยโอ้ย อะไรอ่ะนี่เห็นไหมมันก็จะวางบันไดได้นะครับ ซึ่งข้ามตัววอลนัทไปได้เลย Bucket Head อันนี้เป็นซอมบี้หัวกระป๋องธรรมดาเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไร มันรู้สึกรีวิวไปแล้วว่าตัวนี้ยังแหละ <laughs> ตัวต่อไปเป็นบอลลูซอมบี้นะครับ ซึ่งซอมบี้ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไป เป็นเป็นซอมบี้ประเภทบินนะครับ โอ้ยจะไปไหน ซึ่งเมื่อเราตีมันแล้วลูกโป่งแตกมันก็จะตกเองเห็นไหมอืม ตัวแก้ทางของมันก็คือเป็นพวกหนามนะครับ คือพวกนี้มันยิงไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหมยิงไม่ได้ เพราะมันเป็นประเภทบิน แต่ถ้าเป็น เป็น เป็น เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเป็นพวก <coughs> ถ้าเป็นพวกไอ้กระบองเพชรหรือว่าเป็นไอ้ตัวแมวเนี่ย ผมเรียกไม่ถูกว่ะ มันจะได้นะครับ มันจะทำลายได้ เห็นไหมเฮ้ย เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ เห็นไหมมีแค่ตัวกระบองเพชรนะครับที่ยิงได้ แล้วก็ไอ้ตัวนู้นนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ยิงเป็นประเภทหนามนั่นเอง ต่อไป Conehead ก็เป็นซอมบี้ใส่หมวกกรวยจราจรธรรมดาเลยนะครับ อืม โอเค อ่ะ อย่างที่บอกกันไปตอนแรกนะครับ เรามาลองไอตัวชลูม ไอตัวไอ้นั่นอะไอตัวระเบิดนะครับผมมันอยู่ไหนนะ โอเคครับผมตอนนี้เจ้าดูมเราก็ได้แล้วนะครับผม เรามาลองหน้าบ้านกูเลยดีกว่า นี่ Coffee Bean พร้อมแล้วหรือยัง เอาละถ้าใครอ๋อก่อนที่จะไปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่า ถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ จุดระเบิด ว้าว โอ้ อ้าว อ้าวแค่นี้เหรอ <laughs> ผมก็ <laughs> นึกว่าจะแบบระเบิดเป็นแบบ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 ระเบิดจริงๆอ่ะ แบบเถอะเอ้ย เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้ามันโดนพวกเดียวกันไม่น่าจะเป็นไรหรอกเดี๋ยวลองกับไอ้พวกนี้ก่อน เอาละแกพร้อมหรือยังเฮ้ย เอาละไปเลยเอาไปเลย ปุ๊บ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 โอ้ได้สักทีสิ เอาละระเบิดเลย บูมโอ้พระเจ้า โอ้แรงเหมือนกันโอ้ยทำไม level drop เยอะจัง ก็น่าจะเป็นก็คือเป็นตัวที่แรงแน่นอนนะครับผมแต่แค่ในนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์ที่แบบว่า ดินถล่มฟ้าทลายอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on อ่า Plants vs Zombies นะครับผมมา เป็นไง ดีไหมเป็น add-on ที่ใช้ได้จริงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็น add-on Bedrock เนาะอย่างที่เห็นเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็จะใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็จะมีการแจก add-on กันอีกแน่นอน ลิ้นพันหมดแล้วแล้วก็เจ็บคอหมดแล้วเพราะว่าพูดเยอะมากนะครับมีเยอะจริงๆนะครับ add-on นี้นะครับอันนี้ไม่โกหกเลยอันนี้อันนี้ในมือถือนะ Bedrock มือถือเลยนะครับผม เออซึ่งแต่ตัวก็ใช้ได้จริงทั้งนั้นนะครับก็ลองมาแล้วนะครับผมอ่ะ ก็รอติดตามชม add-on ถัดไปหรือว่าคลิปถัดไปได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับจบไปด้วยเจ้าบูดูมแล้วกัน นะครับผมเอาหน้ามันอยู่ไหนเนี่ยเอาเฮ้ยมันไม่มีหน้าเว้ยเฮ้ยช่างมันเถอะนะครับผมมาไว้เจอกัน